เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
สวัสดีค่ะ ชื่อปิลันไทยสวงนะคะ ทำแบรนด์ภูคามค่ะ ตอนแรกเราเริ่มต้นจากการทำคามก่อน ไม่ได้เน้นสีธรรมชาติอื่น เราก็รู้สึกว่าเราอยู่บนภูพานอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของแบบเป็นการรวมคำนะ คือ พื้นที่ที่เราทำคือ เทือกเขาภูพาน รวมทั้งกับที่เราทำคามด้วยตอนแรก เรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ก็คงเป็นเรื่องของความแตกต่างของการทำมือ มันเป็นความรู้สึกในการทำด้วยอะ ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคำว่างานคราฟต์เนี่ย มันเพิ่งมา มีคนมาจับเหมียวใส่งานคราฟต์ แล้วเหมียวก็ไม่รู้ว่าเราทำงานคราฟต์นะ แต่เรารู้สึกว่าเราทำงานฝีมือโดยชาวบ้าน แล้วก็เสน่ห์ของเราคือการทำมือ ทำมือที่อาศัยความรู้สึกในการทำ เหมียวรู้สึกว่าช่างที่ทำงานกับเหมียวค่อนข้างอ่อนโยน ทุกขั้นตอนกระบวนการทำ เขามีความใส่ใจ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของงานภูคาม
เมียวปิลันไทยสวง สาววัยแรงงานดีกรีปริญญาโท ที่เป็นอดีตนักประวัติศาสตร์ ที่ทำงานกับชุมชนเมืองในพื้นที่ต่างๆมาอย่างมากมาย แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ เธอก็เลือกที่จะละทิ้งความฝันในการเป็นนักประวัติศาสตร์ และมาเริ่มทำผลิตภัณฑ์ชุมชนภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าภูคราม อะไรคือแรงผลักดัน อะไรคือเสน่ห์ และอะไรคืออุปสรรคที่เธอต้องก้าวข้าม วันนี้เราจึงพากันมาอยู่ที่นี่ครับ ที่บ้านนางเติ่ง หมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร เพื่อมาทำความเข้าใจถึงคุณค่าของการกลับบ้านในครั้งนี้ ที่นี่บ้านเรา ตอนภูครามที่ภูพาน บ้านนางเติ่ง อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร
ที่นี่ ชาวบ้านทำไร่ทำนาทำเกษตร เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ หนัก หนักสำหรับตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดลูกมาทำอีกก็จะทำให้ มันหนักเนาะเขาก็มีความ ความรู้สึกว่าอยากให้ลูกสบายอะอยากให้ลูกสบายมากกว่าตัวเอง รับราชการทำงานที่มีเงินเดือน ในขณะเดียวกันงานเกษตรเป็นงานที่อาศัยธรรมชาติ บางปีก็ทำได้ บางปีก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันคือที่ดินอะไรของเขาก็ไม่ได้เป็นราคาอะไรมากมายอะไรอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่เป็นมรดกให้ลูกมากที่สุดก็คือการศึกษาเขาคิดแบบนั้นกันอะไรเงี้ยอย่างบ้านเหมียวเองเนี่ยค่ะ จะส่งให้ลูกเรียนเนาะก็คือเรียน ในที่ต่างๆ คือจริงๆแล้วเหมียวเรียน ในเขตพื้นที่ชุมชนนี้แค่ประมาณไม่ถึงสามเดือนอะแล้วก็ไปเรียนที่อื่น แล้วก็พอเรียนมหาลัยก็อยู่ที่อื่นทำงานที่อื่นหมดเลย ส่วนใหญ่ก็เรื่องการศึกษาเรื่องการทำงานที่ทำให้เราไม่ได้อยู่ที่นี่อะไร
นับเป็นเวลารวมกันก็เกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ที่เหมี่ยวเดินทางจากบ้านสู่เมืองด้วยเหตุผลทางการศึกษา รวมทั้งเส้นทางอาชีพที่เธอวาดฝันเอาไว้ แต่ก็ด้วยหน้าที่การงานที่เธอทำนี่เอง ที่ทำให้เธอเริ่มหันกลับมามองและตั้งคำถามกับตัวเอง
จุดพีคจริงๆคือจุดที่ เรา เรากลับมาบ้านแล้วไม่รู้จักใคร เหมือนรอบบ้านเนี่ยคือจำหน้าไม่ได้หรือแม้แม้กระทั่งย้ายมาใหม่หรือว่าคนรอบข้าง จะคุ้นๆไปหมด แต่ก็จะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเป็นใครอะไรเงี้ยเหมือนยิ้มยิ้มแล้วก็เข้าบ้านดู YouTube ดูอะไรของตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เราไปทำงานชุมชนอื่นๆเนี่ยเหมียวจะรู้จักคนในชุมชนเยอะ แล้วก็เหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกับเขาไปหมดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกจุดนั้นนะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอะไรเงี้ย
ที่สุดแล้วเธอก็ตัดสินใจและมุ่งมั่นที่จะต้องลาออกจากงานและลาออกจากความเป็นเมือง เพื่อหวนคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอน แต่ก็ใช่ว่าเส้นทางที่เลือกนี้จะราบเรียบและโรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอต้องเริ่มต้นนับหนึ่ง พร้อมกับเรียนรู้สิ่งใหม่เกือบทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนที่เหมียวออกมานี่ เหมียวคิดจะทำผ้าเอ่อเหมียวใช้ ตัดสินใจเด็ดขาดมากกว่า คือรู้ว่าวิธีนี้ทางนี้ที่เราจะเดิน แต่ไม่ได้เป็นการเตรียมตัว แต่พอออกจากงานปุ๊บนั่นคือลุยเลย เพราะว่าเหมียวไม่มีความรู้เรื่องเรื่องการดีไซน์ ไม่มีความรู้เรื่องเรื่องผ้าหรือว่าไม่คือไม่ใช่ ไม่ใช่แบบแม่ค้าอยากขายของอะไรเงี้ย ก็เริ่มเริ่มแบบพยายามหาที่เขาพยายามพัฒนาคนที่ทำผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเงี้ยก็มีองค์กรหลายองค์กรที่เขาสนับสนุนเรื่องนี้เหมียวก็เข้าไป คือเริ่มเรียนรู้เรื่องการทำแบรนด์โดยการที่เขาให้มองสิ่งที่เรามี แล้วดึงคุณค่ามันออกมาอะไรเงี้ย หลังจากนั้นน่ะเหมียวถึงกลับมาชุมชน แล้วมามองจริงๆว่า งานของเราชุมชนของเรามันมันมีอะไรแล้วเราดึงตรงนั้นมา
เสน่ห์ที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนในแถบภาคอีสานของบ้านเรา ก็คงหนีไม่พ้นการทอผ้าไว้ใช้เองในครัวเรือนนะครับ แต่หากในพื้นที่บริเวณเทือกเขาภูพานนี้ กลับมีอีกหนึ่งภูมิปัญญาก็คือการย้อมผ้าคราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันจนติดปากว่าการย้อมผ้าดำ ซึ่งก็สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แต่ก่อนก็ทำตั้งแต่ แต่พ่อแต่แม่เนาะแต่พ่อแต่แม่แต่นิดหน่อยแต่ซ้ำซ้ำน้องไอ้แต่ปสี่ปปสามปสี่เนาะยายก็ จบโรงเรียนปสี่คือว่าเลยเนาะแต่นิดน้อยทำเลยว่าใส่เองใส่ใส่แต่เสื้อแบบนี้ แต่แต่ก่อนนะ
ทำทุกบ้าน คือยายว่านั่นแหละทำทุกบ้าน เอาไว้ใส่สอย เอาไว้ใส่นี่ บ้านหลังนี้มีกี่คน ต้องให้ผู้ละผืนละผืนละผืน เพราะว่าเขาตัดไปทำงาน เกี่ยวข้าวต้องใส่เสื้อนี้ดำนาก็ต้องใส่เสื้อนี้ เพราะว่าอาชีพเราทำไร่ทำนาเนาะ สิใส่อันนี้สิลงดำนาต้องว่า พ่อแม่น่ะว่าต้องตัดเสื้อดำ เขาเอิ้นเสื้อดำตะกี้ผ้านี่ บ่ได้เอิ้นผ้าคามดอก ตัดผ้าดำลงเฮ็ดเวียก
คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเหมียวได้ยิน คือ เสียงเสียงแบบอิ่วฝ้าย เสียงดีดฝ้าย เสียงเอ่อของการทอผ้ามาตลอดเลย ได้กลิ่น ได้กลิ่นคามเหม็นๆของยาย อะไรเงี้ย มันคือภาพจำพวกนั้นหมดเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราทำมีผ้าห่ม มีหมอน เวลามีแขกไปใครมาก็ให้เขาเป็นของขวัญเลยนะ แล้วก็เสื้อผ้าลูกบางทีก็ใช้ ไอ้ผ้าที่แม่ทอ ย้อมคามบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งดั้งเดิมของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรที่เขาทำมาอะไรเงี้ย คืองานงานของชุมชนเหมียวส่วนใหญ่จะไม่ใช่ผ้าลายวิจิตร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าเรียบๆผ้าพื้น หรืออาจจะมีผ้าถุงเป็นลายบ้าง แต่ว่าจะไม่วิจิตรมากอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือเสน่ห์ของเรา แล้วเราก็อยู่บนเทือกเขาภูพานอ่ะ ก็เลยแบบดึงตรงนั้นมาใช้ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากถ่ายทอดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมัน มันจริงๆมันก็อบอุ่นมากเนาะ เพราะว่ามันตื่นขึ้นมามันก็เห็นพวกนี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้คน ได้เห็นด้วย อันนั้นคือคอนเซปต์แรกเริ่มต้นของเราเนี่ยค่ะ
การต่อยอดจากภูมิปัญญาดั้งเดิม เชื่อมโยงให้มีความร่วมสมัย แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และเสน่ห์ของการทำมือ นี่ก็คือแนวทางที่เหมียวนำมาใช้พัฒนาและยกระดับแบรนด์ภูคาม ไปสู่กลุ่มตลาดที่เป็นคนที่มีกำลังซื้อซึ่งอยู่ในเมืองใหญ่
ป้าผ่ารอบนี้เฮาสิได้หมายถึงว่าเนื้อผ้ามันมีจากแบบ ไอ้สีฟ้านี่ จากไม้จังได้อันนี้นะ
อันนี้สองไม้
สองไม้ไม้สองไม้นี่คือเดียวอยู่ปะผ้า เนื้อผ้าหรือคล้ายๆ
คือปันได
สมมติว่าเมียวชอบแบบแบบนี้เราปรับแบบออกแบบดีไซน์มาแบบนี้ก็จะมาคุยกับป้าว่าป้าถ้าสมมติว่าเมียวจะทำแบบนี้แล้วก็ชอบแบบนี้ ก็มาคุยกับป้าป้าก็ช่วยเหมือนช่วยกันดีไซน์ด้วยแล้วก็ป้าเป็นคนเขียน pattern อย่างสมมติว่าเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้แบบแบบที่มันพอเหมาะพอดีเงี้ยเราก็ปรับกันเยอะตัดกันเยอะที่นี่จะมีช่างอยู่สองคนก็คือมีป้าปะจะเป็นช่างตัดช่าง pattern แล้วก็มีนาทิพย์เป็นคนช่วยช่วยกันสองคน
มาแรกๆแล้วก็ เฮาก็ขีดแบบขีดแบบขีดใส่กระดาษแล้วก็มาวางแปะเบิ่ง คำนวณว่าให้ประหยัดผ้าที่สุดแปะทุกชิ้นไปมันจะหมด มันจะหมดผ้า จักเม็ดจักเส้นอะไรแบบนี้กะ เผื่อมันหดเฮาก็เฮาก็ไปล้างก่อนล้างหลายรอบ น้องทิพย์นั้นล้างงานหนัก ล้างให้มันดีที่สุดจนน้ำใสแล้วก็เวลาเราไปซักสีมันจังบ่ค่อยออก
ต้องได้แบบเสื้อมาก่อนแล้วต้องต้อง ต้องเฉลี่ยผ้าว่าเสื้อทรงนี้เราจะใช้ผ้าเท่าไหร่ ป้าเขาออกป้าเขาก็ตัดออกมาเราก็ เอาไปแช่ แช่น้ำเปล่าก่อน ทุบได้รอบหนึ่งให้มันนิ่มหน่อย น้ำมันมะกอกใส่ แล้วก็แช่ไว้อีกสักชั่วโมง มีอะไรเราก็ทำทำทำไปรอบบ้านเรานี่แหละ แล้วก็เอามาปั่นแห้ง ปั่นหมาดปั่นหมาดแล้วก็รีดกำลังหมาดหมาดนั่นแหละ รีดให้มันเหยียด แล้วจะได้สวยนะ
กับผ้าทรงโชกุนที่เป็นของเฮียหนุ่มคล้ายๆของเฮียหนุ่มอะที่มันเป็นแบบเดิม ที่เขาเออเป็นคอที่มีเชือกผูก ใช่สองเส้น
มีความสุขอะได้ค่าตอบแทน <laughs> ได้เงิน แล้วก็เห็นมะเหมี่ยวมีความสุขในการเอาไปขายก็ว่าเออก็พอขายได้ ก็โอ้ดีใจเวลากลับมาป้าพอขายได้โอ้ก็ดีใจ อยากให้มีงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ปรับปรุงตรงไหนตรงไหนป้าไม่เคยท้อเลย บ่ท้อเรื่องเฮ็ดงานนี่มีความสุขในการเฮ็ดงาน ถ้าเฮ็ดไปได้ตามเป้านี่ดีใจ
อ่า อันนี้ อันนี้สิเฮ็ดหยังเพิ่มเลยตรงนี้ แล้วก็ อ๋อ ก็คือเฮ็ดด้านล่างแม่นบ่เฮ็ดต้นเดียวหรือว่าเฮ็ดสองต้นตั้งใจ
หัวใจหลักที่สำคัญของภูคามก็คือลายปักแบบต่างๆที่ถูกบรรจงทำขึ้นด้วยสองมือของช่างปัก ซึ่งช่างปักทั้งหมดหลายสิบชีวิตของภูคาม ก็ล้วนเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านรอบๆเทือกเขาภูพานนี่เอง
งานของภูคามทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นคนหลากหลายวัยที่มาทำงานด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปตอนแรกของเมียวนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มทอผ้าย้อมผ้าเข็นฝ้าย อันนี้จะเป็นคนที่มีอายุเยอะ ก็คือเขามีทักษะดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วที่ถูกปลูกฝังเนาะ แล้วก็อีกแบบใหม่คืองานที่มันเป็นเทคนิคเรื่องการปัก การปักนี่ต้องใช้สายตาใช้จินตนาการสูงอะไรเงี้ย คนยุคใหม่รุ่นใหม่จะทำได้ดี เพราะว่าสามารถนั่งได้นาน หรือสามารถที่จะแบบ เอ่อหมายถึงว่าเขาก็จะมีแรงบันดาลใจที่ ที่เข้าถึงได้เร็ว
กว่าที่ช่างปักแต่ละคนจะปักผ้ากันได้สวยงามอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ พวกเธอก็ผ่านการลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วน
ตอนแรกก็เป็นกลุ่มน้อยๆมีคนปักอยู่ประมาณ สี่ห้าคนจ้ะ ตอนนั้นก็เราก็เริ่มปักก็ยังบ่งามปานใดเดะ ลายลายมือคนที่ปักก็ยังบ่ค่อยสวย เอาไปขายตลาดก็ยังบ่ยอมรับปานใดปีแรกเนาะ แล้ว ปีที่สองมาก็เริ่มกว้างออก ปีสามปีสี่คนก็รู้จักเอื้อยเหมียวหลายขึ้นเนาะ เสื้อผ้าก็มีหลายลายแล้วก็คนปักก็หลายขึ้น สร้างเฮ็ดหลายปีแล้วมันก็สวยขึ้นฝีมือก็ดีขึ้นจ้ะ อยากให้ลูกค้ามากเลยหัวใจเอื้อพัน <laughs> อยากให้คนเห็นและอยากให้คนอยากได้ ในใจช่างปักเนาะ อยากมันออกมาสวยที่สุดทุกผืน
อย่างเรื่องของงานปักอะค่ะงานปักมัน อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่วิถีดั้งเดิมของเรา แต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราเลือกเทคนิคในการถ่ายทอดเรื่องราวอะไรเงี้ย แล้วงานปักก็เป็นจุดขายที่เป็นจุดแข็งของเราเหมือนกัน เพราะว่าเราพยายามที่จะพัฒนาให้ชาวบ้านเป็นเป็นคนที่เป็นอาร์ติสด้วยตัวเอง เป็นศิลปินที่คิดงานเองด้วยค่ะ เพราะว่างานแต่ละชิ้นแต่ละผืนของเราจะแตกต่างกันออกไป คือต่อให้ลายคล้ายกันก็จะแตกต่าง แล้วก็ทำให้เราพัฒนางานปักเนี่ยตั้งแต่แบบฝึกหัด ทำเป็นทำลายที่คล้ายคนอื่นได้ จนกระทั่งคิดลายของตัวเองได้ มันก็จะมีระดับขั้นของช่างปัก แล้วเรา เราทำงานถึงจุดที่ว่าเราสามารถที่จะแบ่งแยกเทคนิคหรือว่าคนช่างปักได้อะว่าอันเนี้ยสำหรับฝึกหัดนะคะสำหรับ ส่วนนี้ก็คือช่างที่สามารถทำงานได้ และก็อีกช่างหนึ่งคือเป็นช่างที่คิดงานได้เป็นศิลปินเป็นอะไรที่แบบ มีความอ่อนช้อยในการทำงานมีเอกลักษณ์ของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องยอมรับว่างานของเรามันมีหลายแบบ มันมีหลายเกรด มีหลายฝีมืออะไรเงี้ย ก็ให้คนที่เป็นช่างปักเนี่ยเขาเลือกกันเองว่าใครจะเป็นช่างใหญ่ ตอนแรกเหมียวใช้คำว่าครูช่างด้วย แต่ว่าพอใช้คำว่าครูช่างปุ๊บเราเขิน แล้วมันก็เหมือนแบบเราใช้แค่คำว่าช่างใหญ่ของภูคามก็พอ แต่ว่าต่อให้เป็นช่างครูช่างก็เป็นครูช่างของภูคามนะคะ ไม่ได้เป็นครูช่างของคนอื่นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เราใช้คำว่าช่างใหญ่ แล้วก็แต่ละคนเขาก็ยอมรับกันเองว่าคนนี้ทำงานสวยจริงๆ คนนี้คิดได้ยังไงอะไรเงี้ย
ผ้าภูคามของที่นี่นะครับจะไม่นิยมทำตามคำสั่งหรือออเดอร์สินค้าจากที่ใด แต่จะปล่อยให้ช่างปักแต่ละคนได้เป็นอิสระ ในการที่จะหยิบจับสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน ซึ่งก็จะมีโอกาสจะเกิดขึ้นเป็นเพียงชิ้นเดียวบนโลก
ที่ชอบ มากๆก็คือต้นไม้คู่ จริงๆอยากจะปักให้เป็นป่าด้วยซ้ำแต่ไม่สามารถจะเป็นป่าได้ ได้ต้นไม้คู่แล้วก็ดอกหญ้าทุ่งหญ้าก้อนเมฆอันนั้นคือชิ้นที่ประทับใจแต่ทุกๆชิ้นก็ด้วยความ ที่ปักออกมาแล้วก็ตั้งใจทุกชิ้นค่ะก็ชอบเหมือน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 กันทุกชิ้นแต่ที่สุดเลยก็เป็นต้นไม้คู่ค่ะคืออยากให้เป็นป่าอยากให้เป็นป่าบนเขาที่เราเคยไปเก็บเห็ดที่เราเคยไปหาของป่ากัน
ปักแต่ละผืนนี่ก็ ใส่แรงบันดาลใจมาจากสิ่งแวดล้อม รอบตัวเฮา คือเฮา ย่างไปไสทำมาหากินหม่องใดเฮาเห็นเฮาเห็นว่าเออดอกนี้มันงามเฮาก็มาพัฒนาเอามาปักลงในผืนผ้า อย่างต้นมะเดื่อเฮาเห็น อยู่ในลำห้วยที่เฮาหากินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เฮาเห็นมันมาตลอด แต่ตอน พอไปอีกช่วงหนึ่งมันล้มตายลงไปเฮาก็ขึ้นฮอดมันเฮาก็เลยปักมันขึ้นมา ปักใส่เสื้อให้มันเป็นความทรงจำอีกตัวหนึ่งอะค่ะ
อันดับหนึ่งเลยก็เป็นรายได้ <coughs> รายได้ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี ที่เราสามารถใช้จ่ายในครอบครัวได้ ได้ดีเท่าๆกับกรุงเทพเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวนี้ก็ลดไปบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ แล้วได้อยู่กับครอบครัวได้เลี้ยงลูก แล้วก็ได้ทำงานอยู่กับชุมชน อันดับสองก็คือความสุขของผู้ได้รับ เราปักตรงนี้อยากให้ทุกชิ้นสวย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับของที่เราทำค่ะ
จากวันแรกที่เหมียวคิดจะกลับบ้าน จนล่วงมาถึงวันนี้ก็นับเป็นเวลาได้ สาม ปี แต่ละขวบปีแต่ละย่างก้าวก็มีทั้งปัญหาและอุปสรรคให้ได้เรียนรู้และพบเจออยู่เสมอ
เอ่อเริ่มต้นจากการเริ่มกลับบ้าน แล้วเนี่ยแล้วก็มาทำผ้าเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องแปลกของคนในชุมชนอะไรเงี้ยเพราะว่า คนที่มองเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเรียนสูงเราทำงานที่อื่นทำงานที่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอกลับบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแปลกว่ากำลังคิดอะไรอยู่บางทีก็เป็นเรื่องตลกนะคะ เป็นเรื่องตลกว่าทำไม ส่งลูกเรียนสูงแล้วเธอก็มาย้อมผ้าอะไรเงี้ย เธอก็มาทอผ้า เธอก็มาเป็นแม่ค้าอะไรเงี้ย แต่ว่า เหมียวแค่รู้สึกว่าอยาก อยากให้แบรนด์ภูคามเป็นแบรนด์ที่ทำเรื่องงาน เหล่านี้ที่มันเคยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษเรา support สนับสนุนการทำงานเกษตรกรรม งานที่มันเป็นของบรรพบุรุษของเราจริงๆ ที่มันเป็นเรื่องปากท้องที่สำคัญ ไม่มีเงินเราก็ทำอยู่ทำกินได้เหมียวรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญ คือให้มันเป็นงานควบคู่ไปด้วยกันอะแล้วชาวบ้าน อยู่ได้จริงๆแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็รู้สึกว่ามันพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาได้อะค่ะแล้วโดยที่ไม่ต้องดิ้นรนที่อยากจะต้องไปทำงานที่อื่นนอกบ้าน ฉันจะต้องอยากไปทำงานกรุงเทพหรือว่าฉันต้องอยากจะไปทำงานที่อื่นที่มันเป็นเงินเดือนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันสามารถที่จะอยู่ได้ในชุมชน โดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่ารถที่อื่นค่าเช่าบ้านที่อื่นอะไรเงี้ยอยู่ได้ แต่ว่าวิธีอื่นก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่เห็นเห็นสิ่งที่กลับบ้านสำคัญ สิ่งที่เหมียวทำเหมียวว่ามันไม่ใช่แบบ ไม่จำเป็นจะต้องมามาทำงานแล้วไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านกันทุกคนอะไรเงี้ยอย่ารู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำงานที่จุดไหนที่เรามีความสุขจริงๆแล้วก็มีประโยชน์กับตัวเองและคนอื่นโดยที่ ทำงานซื่อสัตย์จริงใจกับสิ่งที่เราทำก็พออะไรเงี้ยค่ะ เหมียวเหมียวเป็นคนที่ไล่ตามความฝันเยอะอย่างเช่นฉันจะต้องเป็น นักประวัติศาสตร์ เป็นนักโบราณคดี เป็นตรงนั้นตรงนี้ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ก็คือให้มันมีความสุขกับการทำงานของตัวเองก็พออะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่เราแบบวิ่งไล่ความฝันมากๆมันเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็มีปัญหาหมด ไม่ว่าจะเป็นงานในออฟฟิศ งานในชุมชน เพียงแค่เราอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็ ปล่อยวางจริงๆอะไร
และนี่ก็คือเรื่องราวในการกลับบ้านของเหมี่ยวปิรันไทยสวง สาววัยแรงงานที่เลือกแล้วว่าจะกลับบ้าน กลับมาเพื่อดำรงชีวิตให้เรียบง่าย ธรรมดา แต่ก็เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ชุมชน และแผ่นดินอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเธอ อย่างไรก็ตามนี่ก็คงไม่ใช่บทสรุปของทุกๆชีวิต ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีปัจจัยและมีต้นทุนที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งสำคัญที่เราจะมีเหมือนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนกลับบ้านหรือคนไกลบ้าน ก็คือการอยู่กับความจริงของปัจจุบันอย่างเท่าทันและเป็นสุข